สวัสดีจ้ามื้อนี้สิพามาเฮ็ดเค้กลูกพรุนเนาะแบบง่ายๆไม่มีสูตรใครๆก็ก็ทำได้จ้ะ มาดูส่วนผสมเลยจ้า สวัสดีจ้ามื้อนี้ก็สิพามาเฮ็ดเค้กลูกพรุนเนาะจ้ะ ยังเป็นน้ำแข็งอยู่เป็นถุงสุดท้ายจ้ะ ก็จะทำให้มันหมด แล้วข้าวกะสีมาผสมแป้งเค้กกันเด้อจ้ะ แบบง่ายๆใครๆก็ทำได้ผู้ใดจะเฮ็ดน้ำได้จ้ะ โอเคจ้ะมาเบิ่ง ส่วนผสม แป้งฟูจ้ะ แป้งดีร่อนแล้วเด้อจ้ะ อันนี้มันมี สิบห้ากรัมจ้ะ ห้ากรัม น้ำตาลวานิลาจ้ะ แล้วก็ มันนี้เราเฮาสิใส่ ส่วนผสมสองอย่างเลยจ้ะ เนยจ้ะ ประมาณสิบกรัม ประมาณเลยจ้ะเพราะฉันประมาณเอา <laughs> น้ำมันพืชหนึ่งแก้ววอดก้า ลืมบอกไปว่าแป้งสามร้อยกรัมด้วยจ้ะ นมและผงยีสต์จ้ะผงยีสต์ซองหนึ่ง มันมีนมกับน้ำตาลแล้วจ้ะน้ำตาลสามช้อน ผงยีสต์ซองหนึ่ง ตอนนี้ก็จะมาปั่น นมนมนี่ก็สามร้อยจ้ะ สามร้อยยังก็สามร้อยมิลลิลิตรเนาะ โอเคจ้ะ เขาก็สิเริ่มไฟอ่อนโอ้บ่แม่น <laughs> เบอร์อ่อนๆก่อน งานนี้จะไม่มีไข่ด้วยจ้ะ จะไม่ใส่ไข่ รอบก่อนเฮ็ดใส่ไข่รอบนี้บ่ใส่มันเปลือง ตอนนี้เฮาก็เร่งเลยจ้ะ ประมาณนี้ละจ้ะก็พอแล้ว โอเคจ้ะลูกคุณนักกับพาสีกเส้นซับเรียบร้อยแล้วแหละถ้าไม่ได้พาดอกใส่พอบาทเขาพา บัดนี้เขาก็สีมาจัด เลี้ยงเลยเด้อจ้ะ งามเนี่ยบ่งามเนี่ยก็สร้างหัวปวดมันเถอะเนาะ โอเค จัดเลี้ยงตามนี่เลยจ้ะ เพราะว่าสงสัยสิเป็นถุงสุดท้าย มันสิเข้าหน้าร้อนแล้ว แต่ว่าถ้าเฮ็ด ขนมแบบนี้ได้จ้ะมันก็มีสูตรของมันอยู่ แต่บ่เคยเฮ็ดตามสูตรดอกเฮ็ดตามใจมัก ตามใจชอบ เลี้ยงมันไปเรื่อยๆ จัดเลี้ยงมันไปเรื่อย จนมันเบิดนั่นเลยจ้ะ เพราะว่าบ่ได้เฮ็ดตามสูตรดอกเพื่อ บ้านนอกเขาเนาะ เป็นแอปเปิลก็ใส่สูตรนี้ก็ได้จ้ะเพิ่นอยากกิน เครื่องบ่ครบก็สามารถเฮ็ดได้จ้ะ เพราะว่า เขาสิเฮ็ดของบ่ซับซ้อน แล้วก็ง่ายๆ ใครๆก็ทำตามได้จ้ะ โอเคจ้ะเฮาก็จัดการเลี้ยงเสร็จสับเรียบร้อยแล้วเฮาก็สิเอาเข้าอบเด้อจ้ะสี่สิบห้านาทีจ้ะ ไฟสองร้อยจ้ะ โอเคจ้าเอาออกจากเตาอบร้อนๆเลยจ้า สิรอให้มันเย็นสักพักนึงแล้วจ้าสิมาตัดให้เบิ่งจ้ารับรองว่า อร่อยเกินคาดจ้ะ เฮาก็ตัดขนมเด้อจ้า เป็นตะกินเป็นตะแซ่บบ่จ้า โดนตัดเหมือนเดิมจ้ะ ไว้พอกันคลิปหน้าเด้อจ้าสวัสดีจ้า